สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วิโรจน์เพ้อหนักฝ่ายอนุรักษ์นิยมอยากแช่แข็งประเทศ นายวิโรจน์ลักขณาอดิศร ว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ว่า ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอยากแช่แข็งประเทศต่อแต่ก็กังวลว่าจะได้ไม่คุ้มเสียกลัวว่าค่านิยมทางสังคมความเชื่อที่คอยค้ำยันเครือข่ายศักดินามาช้านานจะเปลี่ยนแปลงแบบกู่ไม่กลับ องค์กรที่เป็นนั่งร้านตอนนี้ก็งงว่าจะไปต่อยังไงระหว่างที่รอคำสั่งก็ต้องทำนิติสงครามเอาชนะมาปักหลังไว้ก่อน เมื่อมีเสียงของประชาชนเป็นธงชัยมันผู้ใดจะหาญกล้ามาทำลาย องค์กรนั่งร้านเขาไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วถ้ามีคำสั่งมาก็พร้อมที่จะใช้นิติสงครามฝืนมติของประชาชนอยู่แล้วเพียงแต่ด้วยนิสัยความเป็นลูกน้องก็คงแจ้งหัวหน้ากลับไปว่าทำนะทำให้ได้แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ขอรับผิดชอบนะ หัวหน้าก็เลยหันรีหันขวางไม่กล้ากดปุ่ม การใช้กฎหมายที่ถูกต้องคือการดำเนินการไปตามกฎหมายส่วนผลจะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นแต่การใช้กฎหมายที่เลวคือการล็อกผลตั้งธงให้เป็นไปตามอำเภอใจของผู้มีอิทธิพลไว้ก่อน แล้วก็ก้มหน้าก้มตาหาช่องของกฎหมายสร้างเหตุให้ผลเป็นไปตามธงให้ได้ อย่าไปเครียดตอนนี้เราทำดีที่สุดแล้วเหมือนสอบได้คะแนนดีแล้วก็รอประกาศขึ้นบอร์ดอย่างเดียว คนที่เครียดคือคนที่พยายามหาช่องให้คนที่สอบตกแซงขึ้นมาเป็นที่หนึ่งตอนนี้คนพวกนี้เครียดมากเรื่องทำนะหน้าด้านทำได้อยู่แล้วแต่กลัวว่าจะถูกจับได้กลัวจะต้องรับผิดชอบระแวงไปหมด คนที่สั่งให้คุณทำความผิดถึงเวลาเขาไม่ช่วยคุณหรอกมีแต่จะถีบหัวส่งให้ความผิดไม่พันมาถึงตัวเอง หลังจากนั้นนายนฤทธิ์โรจน์ เฟื่องระบินอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินา โพสต์เฟซบุ๊กโต้ข่าวที่นายวิโรจน์ลักขณาอดิศร ว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ระบุฝ่ายอนุรักษ์นิยมอยากแช่แข็งประเทศ โดยนายนฤทธิ์โรจน์ระบุว่าการต้องการรักษาความเป็นเอกราชหนึ่งเดียวของประเทศมิให้ถูกแบ่งแยกการรักษาสถาบันกษัตริย์สถาบันครอบครัวให้คงอยู่การพัฒนาประเทศจนมีเงินทุนสำรองและทองคำสำรองสูงจนติดท็อปอันดับโลก การพัฒนา infrastructure ถนนหนทางรถไฟฟ้าการพัฒนาโครงสร้างระเบียงเศรษฐกิจ อี อี ซี การพัฒนานวัตกรรมใหม่เช่นดวงอาทิตย์ประดิษฐ์การปล่อยจรวดนาป้าขึ้นสู่อวกาศแบบนี้เรียกว่าเป็นการแช่แข็งประเทศหรือ แล้วการปล่อยให้มีสุราเสรี มี sex worker เสรี ครอบงำข้อมูลมิติด้านเดียว ให้เด็กกระด้างกระเดื่อง เป็นคนก้าวร้าว รังเกียจชาติ รังเกียจพ่อแม่ตัวเอง รังเกียจความเป็นไทย การสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติ ในการแบ่งแยกจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วแบบนี้จะเรียกว่าอะไร Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ